บทที่ 31 ยาโคบหนีไปพร้อมครอบครัวและฝูงสัตว์ ยาโคบได้ยินบรรดาบุตรชายของลาบันพูดว่ายาโคบแย่งทุกอย่างที่เป็นของพ่อเรา เขาได้ความร่ำรวยทั้งหมดนี้จากสิ่งที่เป็นของพ่อเรา ยาโคบสังเกตดูลาบัน เห็นว่าลาบันไม่ดีต่อท่านเหมือนแต่ก่อน พระยาเวห์ตรัสกับยาโคบว่าจงกลับไปยังดินแดนบิดาและญาติพี่น้องของเจ้าเถิด เราจะอยู่กับเจ้า ยาโคบก็ให้คนไปเรียกราเชลและเลอาให้มาที่ทุ่งเลี้ยงสัตว์ แล้วบอกนางทั้งสองว่า ฉันเห็นว่าบิดาเจ้าไม่ดีต่อฉันเหมือนแต่ก่อน แต่พระเจ้าของบิดาฉันทรงอยู่กับฉัน เจ้าทั้งสองรู้แล้วว่า ฉันรับใช้บิดาของเจ้าด้วยเต็มกำลัง บิดาของเจ้ายังบิดพลิ้วต่อฉัน และเปลี่ยนค่าจ้างของฉันเสีย10 ครั้งแล้ว แต่พระเจ้าไม่ได้ทรงให้เขาทำร้ายฉัน ถ้าบิดาบอกว่าสัตว์ที่ด่างเป็นค่าจ้างของเจ้า สัตว์ทุกตัวที่มีลูกด่าง และถ้าเขาบอกว่าสัตว์ตัวที่ลายเป็นค่าจ้างของเจ้า สัตว์ทุกตัวก็มีลายหมด ดังนี้แหละพระเจ้าจึงทรงยกฝูงปศุสัตว์ของบิดาเจ้าประทานให้แก่ฉัน เมื่อมาในฤดูที่สัตว์เหล่านั้นอยากติดสัตว์ ฉันแหงนหน้าขึ้นดูก็เห็นในความฝันว่าพวกแพะแกะที่ผสมพันธุ์กับฝูงสัตว์นั้นเป็นแพะลาย แพะด่าง และแพะมีจุด ในความฝันนั้นทูตของพระเจ้าเรียกฉันว่ายาโคบ ฉันตอบว่าข้าพเจ้าอยู่ที่นี่ ท่านบอกว่าเงยหน้าขึ้นดู แพะผู้ทั้งหมดที่ผสมพันธุ์กับฝูงสัตว์นั้น เป็นพวกตัวลาย ตัวด่างและมีจุด เพราะเราเห็นทุกสิ่งที่ลาบันทำกับเจ้า เราเป็นพระเจ้าแห่งเบธเอล ที่เจ้าเจิมเสาศักดิ์สิทธิ์ไว้และปฏิญาณต่อเราไว้ที่นั่น บัดนี้จงลุกขึ้นออกจากดินแดนนี้และกลับไปยังดินแดนที่เจ้าเกิด ราเชลกับเลอาจึงบอกว่าเรายังมีส่วนและมีมรดกในบ้านบิดาเราอีกหรือ บิดานับเราเหมือนแขกเมืองไม่ใช่หรือ เพราะบิดาขายเราทั้งยังใช้เงินของเราหมด ความร่ำรวยทั้งหมดที่พระเจ้าทรงนำไปจากบิดาของเรานั้น เป็นของเรากับพวกลูกของเรา บัดนี้ท่านจงทำทุกสิ่งที่พระเจ้าตรัสกับท่าน ดังนั้นยาโคบจึงลุกขึ้นและจัดให้บุตรและภรรยาขึ้นขี่อูฐ แล้วต้อนฝูงปศุสัตว์ทั้งหมดของท่านไป ขนข้าวของ ทั้งสิ้นที่ท่านสะสมมา ฝูงปศุสัตว์ที่ท่านได้มา และที่ท่านสะสมได้ในปัดดานอารัม เพื่อเดินทางกลับไปหาอิสอัคบิดาของท่านในดินแดนคานาอัน เวลานั้นลาบันออกไปตัดขนแกะ ราเชลจึงขโมยรูปเคารพที่อยู่ในบ้านของบิดาไปด้วย ส่วนยาโคบก็ลักลอบทำต่อลาบันคนอารัม โดยการไม่บอกให้รู้ว่าท่านตั้งใจจะหนี ยาโคบเอาทรัพย์สมบัติทั้งหมดหนีข้ามแม่น้ำบ่ายหน้าไปทางเทือกเขากิเลอาด ลาบันตามทันยาโคบ เมื่อถึงวันที่3มีคนไปบอก ลาบันว่ายาโคบหนีไปแล้ว ลาบันก็พาญาติพี่น้อง ไปกับเขาไล่ตามยาโคบเป็นระยะทาง7วันจึงทันยาโคบ ในถิ่นเทือกเขา กิเลอาด แต่ในเวลากลางคืนพระเจ้าเสด็จมาหาลาบันคนอารัมในความฝันตรัสแก่เขาว่าระวังอย่าพูดกับยาโคบเลย ไม่ว่าดีหรือร้าย ลาบันตามมาทันยาโคบ ยาโคบตั้งเต็นท์อยู่ที่ถิ่นเทือกเขา ส่วนลาบันกับญาติพี่น้อง ตั้งอยู่ถิ่นเทือกเขา กิเลอาด ลาบันกล่าวกับยาโคบว่าเจ้าทำอะไร เจ้าหลอกเรา และพาลูกสาวของเราหนีมาเหมือนเชลย ทำไมเจ้าจึงหนีเราอย่างลับๆ แอบมาโดยไม่บอกให้เรารู้ ถ้าเรารู้เราก็จะจัดส่งเจ้าไปด้วยความร่าเริงยินดี โดยให้มีการขับร้องด้วยลำละนาและพิณเขาคู่ ทำไมเจ้าไม่ยอมให้เราจูบลาหลานและลูกสาวของเราเล่า นี่เจ้าทำอย่างโง่เขลา เจ้าอยู่ในกำมือเราแล้ว เราจะทำร้ายเจ้าก็ได้ แต่เมื่อคืนนี้พระเจ้าของบิดาเจ้าตรัสว่าระวังอย่าพูดดีหรือร้ายกับยาโคบเลย คราวนี้เจ้าออกมาให้ได้เพราะคิดถึงบ้านบิดาเจ้าจริงๆ แต่ทำไมเจ้าถึงขโมย พระของเรามา ยาโคบจึงตอบลาบันว่า เพราะว่าฉันกลัวฉันคิดว่าท่านจะยึดลูกสาวของท่านคืนจากฉันเสีย ส่วนพระของท่านนั้น ถ้าพบที่คนไหนก็อย่าไว้ชีวิตผู้นั้นเลย ค้นดูต่อหน้าญาติพี่น้องของเรา ท่านพบสิ่งใดที่เป็นของท่านก็เอาไปเถอะ ยาโคบไม่รู้ว่า ราเชลขโมยพระเหล่านั้นมา ลาบันจึงเข้าไปในเต็นท์ของยาโคบ เต็นท์ของเลอาและเต็นท์สาวใช้ทั้งสองคน แต่หาไม่พบ จึงออกจากเต็นท์ของเลอา แล้วเข้าไปในเต็นท์ของราเชล ส่วนราเชลเอารูปเคารพเหล่านั้นใส่ไว้ใน กูบอูฐและนั่งทับไว้ ลาบันได้คลำดู ทั่วเต็นท์ก็หาไม่พบ ราเชลก็พูดกับบิดาว่าขอนายท่านอย่าโกรธเลย ที่ดิฉันลุกขึ้นต่อหน้าท่านไม่ได้ เพราะว่าดิฉันกำลังลำบากตามธรรมดาของผู้หญิง ดังนั้นลาบันก็ค้นแล้วแต่ไม่พบรูปเคารพเลย ส่วนยาโคบก็โกรธและต่อว่าลาบัน ยาโคบกล่าวกับลาบันว่า ฉันทำผิดอะไร ฉันทำบาปอะไร ท่านจึงไล่ตามฉันมาอย่างนี้ ท่านคลำดูสิ่งของของฉันทั้งหมดแล้ว ท่านพบอะไรที่เป็นของมาจากบ้านของท่าน ก็เอามาตั้งไว้ที่นี่ตรงหน้าญาติพี่น้องของเราและของท่าน และให้พวกเขาตัดสินระหว่างเราทั้งสอง ฉันอยู่กับท่านมา20 ปีนี้ แกะและแพะไม่ได้แท้งลูกและแกะตัวผู้ในฝูงของท่าน ฉันก็ไม่ได้กิน ที่สัตว์ร้าย กัดฉีกกินเสีย ฉันก็ไม่ได้นำมาให้ท่าน ฉันเองใช้ให้แล้ว ที่ถูกขโมยไปในเวลากลางวันหรือกลางคืน ท่านก็เอาคืนจากฉัน เวลากลางวันแดดก็เผาฉัน เวลากลางคืนก็หนาวเหน็บ ฉันนอนไม่หลับ ฉันอาศัยอยู่ในเรือนของท่าน20 ปีแล้ว ฉันรับใช้ท่าน14 ปี เพื่อจะได้บุตรี2 คนของท่าน และรับใช้ท่าน6 ปี เพื่อจะได้ฝูงสัตว์ของท่าน ท่านยังเปลี่ยนค่าจ้าง10 ครั้ง ถ้าพระเจ้าของบิดาฉัน พระเจ้าของอับราฮัมและผู้ซึ่งอิสอัคยำเกรงไม่ทรงอยู่กับฉันแล้ว ครั้งนี้ท่านคงได้ฉันไปตัวเปล่า พระเจ้าทรงเห็นความทุกข์ใจของฉัน และการงานตรากตรำที่ฉันทำ จึงทรงห้ามท่านเมื่อคืนนี้ ลาบันและยาโคบทำพันธสัญญาต่อกัน แล้วลาบันตอบยาโคบว่าบุตรหญิงเหล่านี้ก็เป็นลูกของเรา บุตรชายเหล่านี้ก็เป็นหลานของเรา ฝูงสัตว์นี้ก็เป็นของเรา ของทั้งสิ้นที่เจ้าเห็นก็เป็นของเรา วันนี้เราจะทำอะไร แก่บุตรหญิงของเราหรือแก่เด็กๆที่เกิดมาจากพวกนาง มาเถิดให้เราทำพันธสัญญาระหว่างเรากับเจ้า ให้พันธสัญญานั้นเป็นพยานระหว่างเรากับเจ้า ฝ่ายยาโคบ ก็เอาศิลาก้อนหนึ่งตั้งไว้ที่เป็นเสา แล้วยาโคบจึงพูดกับญาติพี่น้องว่า เก็บก้อนหินมา พวกเขาก็เก็บก้อนหินมากองสุมไว้ แล้วก็กินเลี้ยงกันที่กองหินนั้น ลาบันจึงตั้งชื่อกองหินนั้นว่า เยกาสดูธา แต่ยาโคบตั้งชื่อว่า กาเลเอด ลาบันกล่าวว่าวันนี้กองหินนี้จะเป็นพยานระหว่างเรากับเจ้า ดังนั้นเขาจึงตั้งชื่อว่า กาเลเอด และมิสปา เพราะเขากล่าวว่าพระยาเวห์ทรงเฝ้าอยู่ระหว่างเรากับเจ้า เมื่อเราจากกันไป ถ้าเจ้าข่มเหงบุตรหญิงของเรา หรือเจ้าได้ภรรยาอื่นนอกจากบุตรหญิงของเรา แม้ว่าจะไม่มีใครอยู่กับเราก็จริง จำไว้ว่าพระเจ้าทรงเป็นพยานระหว่างเรากับเจ้า ลาบันบอกยาโคบว่า ดูกองหินและเสานี้ ที่เราตั้งไว้ระหว่างเรากับเจ้า หินกองนี้เป็นพยานและเสานั้นก็เป็นพยานว่า เราจะไม่ข้ามกองหินนี้ไปหาเจ้า และเจ้าจะไม่ข้ามกองหินนี้ และเสานี้มาหาเราเพื่อทำร้ายกัน ให้พระเจ้าของอับราฮัมและพระเจ้าของนาโฮ ซึ่งเป็นพระเจ้าของบิดาของเราทั้งสอง ทรงตัดสินความระหว่างเรา ยาโคบก็สาบานโดยอ้างถึงพระองค์ที่อิสอัคบิดาของเขายำเกรง ยาโคบถวายเครื่องบูชาบนภูเขาและเรียกญาติพี่น้องของเขามารับประทานขนมปัง พวกเขารับประทานขนมปังและอยู่บนภูเขาคืนวันนั้น ลาบันตื่นขึ้นแต่เช้ามืดจูบหลานและบุตรหญิงอวยพรพวกเขาแล้วก็ออกเดินทางกลับบ้าน
บทที่ 32 ยาโคบส่งของกำนัลเพื่อระงับโทสะของเอซาว
เมื่อยาโคบเดินทางไปเหล่าทูตสวรรค์ของพระเจ้าพบเขาเมื่อยาโคบเห็นทูตสวรรค์เหล่านั้นจึงว่า นี่แหละค่ายของพระเจ้า จึงเรียกสถานที่นั้นว่า มาหะนาอิม ยาโคบส่งผู้สื่อสารหลายคนล่วงหน้าไปหาเอซาวพี่ชายในดินแดนเสอีร์แถบเอโดม สั่งพวกเขาว่าจงไปบอกเอซาวเจ้านายของเราว่า ยาโคบผู้รับใช้ของท่านกล่าวดังนี้ ข้าพเจ้า ไปอาศัยอยู่กับลาบันจนบัดนี้ ข้าพเจ้ามีฝูงโค ฝูงลา ฝูงแพะแกะ มีคนใช้ชายหญิง ข้าพเจ้าใช้คนมาเรียนเจ้านายของข้าพเจ้า เพื่อข้าพเจ้าจะได้เป็นที่โปรดปรานในสายตาของท่าน พวกผู้สื่อสารนั้นกลับมาบอกยาโคบว่าข้าพเจ้าไปพบเอซาวพี่ชายของท่านแล้ว เขากำลังจะมาพบท่าน พร้อมกับผู้ชาย400คน ยาโคบมีความกลัวและทุกข์ใจยิ่งนัก จึงให้แบ่งคนทั้งหลายที่มาด้วย และฝูงแพะแกะ ฝูงโค ฝูงอูฐ ออกเป็นสองพวก คิดว่าถ้าเอซาวมาถึงพวกหนึ่งและฆ่าเสีย พวกที่เหลือจะหนีไปได้ ยาโคบอธิษฐานว่า ข้าแต่พระเจ้าของอับราฮัมปู่ของข้าพระองค์ และพระเจ้าของอิสอัคบิดาของข้าพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์ผู้ตรัสสั่งข้าพระองค์ไว้ว่า กลับไปยังดินแดนของเจ้าและยังญาติพี่น้องของเจ้า เราจะทำดีแก่เจ้า ข้าพระองค์ไม่สมควรจะรับความรักมั่นคงและความซื่อสัตย์แม้เล็กน้อยที่สุด ที่พระองค์ประทานแก่ผู้รับใช้ของพระองค์ ด้วยว่าข้าพระองค์ข้ามแม่น้ำจอร์แดนนี้เมื่อมีแต่ไม้เท้า และบัดนี้ข้าพระองค์มีผู้คนเป็นสองกลุ่ม ขอพระองค์ทรงช่วยกู้ข้าพระองค์ให้พ้นจากเงื้อมมือพี่ชายข้าพระองค์ คือจากเงื้อมมือของเอซาว เพราะข้าพระองค์กลัวเขา เกรงว่าเขาจะฆ่าข้าพระองค์และแม่ๆกับลูกๆ แต่พระองค์ตรัสและไว้แล้วว่า เราจะทำดีแก่เจ้าแน่นอน และจะช่วยให้เชื้อสายของเจ้าดุจเม็ดทรายที่ทะเล ซึ่งมีมากนับจนนับไม่ถ้วน คืนวันนั้นยาโคบพักอยู่ที่นั่นและมอบบางส่วนจากทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ ให้เป็นของกำนัลแก่เอซาวพี่ชายของตน คือแพะตัวเมีย200ตัว แพะตัวผู้20ตัว แกะตัวเมีย200ตัว แกะตัวผู้20ตัว อูฐแม่ลูกอ่อน30ตัว กับลูกโคตัวเมีย40ตัว โคตัวผู้10ตัว ลาตัวเมีย20ตัว ลาตัวผู้10ตัว ยาโคบมอบสิ่งเหล่านี้ไว้ในความดูแลของคนใช้ ให้แต่ละฝูงอยู่ต่างหาก และสั่งพวกคนใช้ว่าล่วงหน้าไปก่อนเรา และให้แต่ละฝูงทิ้งระยะห่างกันหน่อย ยาโคบสั่งคนที่อยู่หน้าสุดว่า เมื่อเอซาวพี่ชายของเรามาพบเจ้า และถามเจ้าว่าเจ้าเป็นคนของใคร เจ้าจะไปไหน และของที่อยู่ข้างหน้าเจ้านี้เป็นของใคร เจ้าจงตอบว่าของเหล่านี้เป็นของยาโคบผู้รับใช้ของท่าน เป็นของกำนัลส่งมาให้เอซาวเจ้านายของข้าพเจ้า และยิ่งกว่านั้นอีก ยาโคบตอบมาข้างหลัง ยาโคบสั่งคนที่สองและคนที่สามและบรรดาผู้ติดตามฝูงเหล่านั้นทำนองเดียวกันว่า เมื่อพวกเจ้าพบเอซาวให้พูดกับเขาเช่นเดียวกัน และเสริมว่ายิ่งกว่านั้นอีก นี่แน่ยาโคบผู้รับใช้ของท่านกำลังมาข้างหลังพวกเรา เพราะยาโคบคิดว่าข้าคงจะระงับโทสะของเอซาว ได้ด้วยของกำนัลที่ส่งล่วงหน้าไป และภายหลังเมื่อข้าเห็นหน้าเขา บางทีเขาจะยอมรับข้า ดังนั้นของกำนัลต่างๆที่ล่วงหน้าไปก่อน ส่วนตัวเขาคืนนั้นยังค้างอยู่ในค่าย ยาโคบปล้ำสู้กับบุรุษผู้หนึ่งที่เปนีเอล กลางคืนนั้นเอง ยาโคบก็ลุกขึ้นและพาภรรยาทั้งสองสาวใช้ทั้งสอง และลูก11คนข้ามไปที่ท่าข้ามแม่น้ำยับบอก ยาโคบส่งครอบครัวข้ามลำธารไป และส่งทรัพย์สมบัติทั้งหมดข้ามไปด้วย เหลือยาโคบอยู่แต่ผู้เดียว มีบุรุษผู้หนึ่งมาปล้ำสู้กับเขาจนรุ่งสาง เมื่อบุรุษผู้นั้นเห็นว่าจะเอาชนะยาโคบไม่ได้ ก็แตะที่ข้อต่อสะโพกของยาโคบขณะที่ปล้ำสู้กัน ข้อต่อสะโพกของยาโคบก็เคลื่อน บุรุษนั้นจึงว่าปล่อยเราไปเถิด เพราะใกล้สว่างแล้ว แต่ยาโคบตอบว่าข้าพเจ้าไม่ยอมให้ท่านไป นอกจากท่านจะอวยพรแก่ข้าพเจ้า บุรุษผู้นั้นจึงถามยาโคบว่าเจ้าชื่ออะไร ยาโคบตอบว่าข้าพเจ้าชื่อยาโคบ บุรุษนั้นจึงว่าเขาจะไม่เรียกเจ้าว่ายาโคบต่อไป แต่จะเรียกว่าอิสราเอล เพราะเจ้าสู้กับพระเจ้าและมนุษย์ และได้ชัยชนะ ยาโคบจึงตอบบุรุษผู้นั้นว่า ขอท่านบอกข้าพเจ้าว่าท่านชื่ออะไร แต่บุรุษนั้นกล่าวว่าทำไมเจ้าจึงถามชื่อเรา แล้วก็อวยพรยาโคบที่นั่น ยาโคบจึงเรียกสถานที่นั้นว่าเปนีเอล กล่าวว่า เพราะข้าพเจ้าได้เห็นพระเจ้าต่อหน้าข้าพเจ้า และพระองค์ทรงไว้ชีวิตข้าพเจ้า เมื่อยาโคบผ่านเปนูเอล ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้ว เขาเดินขโยกเขยกเพราะเจ็บสะโพก ดังนั้นคนอิสราเอลจึงไม่กินเส้นเอ็นที่สะโพก ซึ่งอยู่ที่ข้อต่อสะโพกนั้นจนทุกวันนี้ เพราะพระองค์ทรงแตะข้อต่อสะโพกของยาโคบตรงเส้นเอ็นที่สะโพก ที่ 33 ยาโคบพบเอซาว ยาโคบเงยหน้าขึ้นดูเมื่อเห็นเอซาวกำลังมาพร้อมกับชาย 400 คน ยาโคบจึงแบ่งลูกๆให้เลอา ราเชล และสาวใช้ทั้งสอง เขาให้สาวใช้กับลูกๆอยู่ข้างหน้า ถัดมาเลอากับลูกๆ ส่วนราเชลกับโยเซฟอยู่ท้ายสุด ตัวเขาเองเดินออกหน้าไปก่อน โน้มตัวลงถึงดิน7ครั้ง จนเข้ามาใกล้พี่ชายของเขา แต่เอซาววิ่งออกไปต้อนรับ กอดและซบหน้าลงที่คอ จูบเขา ต่างก็ร้องไห้ เมื่อเอซาวเงยหน้าขึ้นและแลเห็นพวกผู้หญิงกับลูกๆ จึงถามว่า คนเหล่านี้ที่อยู่กับเจ้าคือใคร ยาโคบตอบว่า คือลูกๆที่พระเจ้าประทานแก่ผู้รับใช้ของท่าน แล้วสาวใช้ทั้งสองคนกับลูกๆก็เข้ามาใกล้และโน้มตัวลงถึงดิน เลอากับลูกๆของนางก็เข้ามาใกล้ด้วยและโน้มตัวลงถึงดิน ที่สุดโยเซฟและราเชลก็เข้ามาใกล้และโน้มตัวลงถึงดิน เอซาวถามว่า ผู้คนและฝูงสัตว์เหล่านี้ทั้งหมดที่เราพบนั้นสำหรับเราสำหรับอะไร ยาโคบตอบว่า เพื่อข้าพเจ้าจะได้รับความโปรดปรานจากนายของข้าพเจ้า เอซาวพูดว่า น้องเอ๋ยข้ามีมากมายอยู่แล้ว เก็บของเจ้าไว้เองเถิด ยาโคบตอบว่า ไม่ได้ขอได้โปรดเถิด ถ้าท่านโปรดปรานข้าพเจ้าแล้ว ขอรับของกำนัลจากมือข้าพเจ้า เพราะแท้จริงเมื่อข้าพเจ้าเห็นท่าน เห็นหน้าท่านก็เหมือนเห็นพระพักตร์ของพระเจ้า เพราะท่านต้อนรับข้าพเจ้าอย่างดี ข้าพเจ้าขอท่านรับของขวัญที่นำมาให้ท่าน เพราะพระองค์ทรงกรุณาข้าพเจ้าและข้าพเจ้าก็มีพอเพียงแล้ว ท่านอ้อนวอนเอซาว เขาจึงรับไว้ เอซาวพูดว่า ให้เราออกเดินทางไปกันเถิด ข้าจะนำหน้าเจ้า แต่ยาโคบตอบว่า นายของข้าพเจ้าย่อมทราบอยู่แล้วว่าลูกๆนั้นอ่อนแอ และฝูงแพะแกะและโคที่มีลูกอ่อนยังกินนมอยู่ ถ้าจะต้อนให้เดินเกินไปสักวันหนึ่ง ฝูงสัตว์ก็จะตายหมด ขอนายของข้าพเจ้าล่วงหน้าผู้รับใช้ของท่านไปก่อนเถิด ข้าพเจ้าจะตามไปช้าๆ ตามกำลังของสัตว์ซึ่งอยู่ข้างหน้า ข้าพเจ้าจะตามกำลังของลูกๆ จนกว่าข้าพเจ้าจะไปพบเจ้านายของข้าพเจ้าที่เสอี เอซาวจึงกล่าวว่า ถ้าเช่นนั้นขอให้บางคนที่มากับเราไปกับเจ้า ยาโคบตอบว่า ไม่จำเป็นเลย ขอแต่เพียงให้ข้าพเจ้าได้รับความโปรดปรานจากนายของข้าพเจ้า ในวันนั้นเอซาวก็กลับไปถึงเสอี ส่วนยาโคบเดินทางไปถึงสุคต เขาสร้างบ้านอยู่ที่นั่นและสร้างเพิงให้ฝูงปศุสัตว์ของเขา ฉะนั้นเขาจึงเรียกที่นั่นว่าสุคต ยาโคบไปถึงเซเดม ยาโคบเดินทางจากปัดดานอารัมมาถึงเชเคม ในดินแดนคานาอันอย่างปลอดภัย เขาตั้งเต็นท์อยู่หน้าเมืองนั้น ยาโคบซื้อที่ดินแปลงที่ตั้งเต็นท์อยู่นั้นจากบุตรชายของฮาโมบิดาของเซเคม เป็นเงิน100แผ่น ยาโคบสร้างแท่นบูชาที่นั่น เรียกแท่นนั้นว่า เอลเอโลเฮลิ เรียกชื่อนั้นว่า
เอลเอโลเฮอิสราเอล
บทที่ 34 ดีนาถูกข่มขืน ฝ่ายดีนาบุตรีของยาโคบกับเลอานั้นออกไปหาผู้หญิงในถิ่นนั้น เมื่อเชเคมบุตรชายฮาโม คนฮีวายผู้เป็นเจ้านายดินแดนนั้นเห็นดีนา ก็เอาไปหลับนอนข่มขืนเธอ จิตใจของเชเคมที่ผูกพันกับดีนาบุตรียาโคบ เขารักเธอ พูดจาเอาใจเธอ เชเคมจึงพูดกับฮาโมบิดาว่า ขอหญิงสาวนี้ให้เป็นภรรยาของลูก ยาโคบได้ข่าวว่าผู้นั้นทำลายความบริสุทธิ์ของดีนาบุตรีของท่าน แต่พวกบุตรของท่านอยู่กับฝูงปศุสัตว์ที่ในทุ่ง ยาโคบจึงนิ่งคอยให้พวกเขากลับมาบ้าน ฮาโมบิดาของชาเคมก็ไปหายาโคบเพื่อพูดคุยกับท่าน เมื่อพวกบุตรชายของยาโคบได้ยินข่าวก็กลับมาจากทุ่ง ต่างก็ทุกข์ใจและโกรธมากที่เขาเหยียดหยามพวกอิสราเอล โดยข่มขืนบุตรีของยาโคบ ซึ่งเป็นสิ่งไม่สมควรทำ ฮาโมพูดกับพวกเขาว่า จิตใจเชเคมลูกชายของเรานี้ผูกพันรักใคร่ลูกสาวของท่านมาก ขอให้นางเป็นภรรยาของเขาเถิด และเชิญพวกท่านทำการสมรสกับพวกเรา ยกบุตรีของท่านให้พวกเรา และรับบุตรีของเรา ให้พวกท่าน พวกท่านจะได้อยู่กับพวกเรา และดินแดนนี้อยู่ตรงหน้าท่าน เชิญอาศัยและค้าขายและครอบครองสมบัติในดินแดนนี้ เชเคมบอกบิดาและพวกพี่ชายของหญิงนั้นว่า ขอท่านกรุณาข้าพเจ้าเถิด ท่านจะเรียกเท่าไรข้าพเจ้าก็จะให้ ท่านจะเอาเงินสินสอดและของขวัญมากสักเท่าไร ข้าพเจ้าจะให้ตามที่พวกท่านบอก แต่ขอยกหญิงนั้นเป็นภรรยาข้าพเจ้า เพราะเหตุที่เชเคมทำลายความบริสุทธิ์ของดีนา น้องสาวบุตรชายของยาโคบ จึงหลอกเชเคม และฮาโมบิดาของเชเคม โดยตอบว่าเราไม่สามารถทำอย่างนี้ คือที่จะยกน้องสาวของเราให้แก่คนที่ยังไม่ได้เข้าสุนัต จะเป็นที่อับอายขายหน้าแก่เรา เราจะยอมต่อเมื่อท่านถือตามเรา คือยอมเหมือนพวกเรา โดยให้ผู้ชายทุกคนเข้าสุนัต เราจึงจะยอมยกบุตรีของเราให้แก่พวกท่าน และจะรับบุตรีของพวกท่านเป็นภรรยาของพวกเรา และเราจะอยู่กับท่านเป็นชนชาติเดียวกัน แต่หากว่าท่านทั้งหลายไม่ฟังคำเรา ไม่เข้าสุนัต เราจะเอาบุตรีของเราไปเสีย ถ้อยคำของพวกเขาเป็นที่พอใจฮาโม และเชเคมบุตรชายของฮาโม หนุ่มคนนั้นไม่รีรอก็ทำตาม เพราะเขาชอบบุตรีของยาโคบ เขาเป็นคนมีเกียรติมากกว่าใครๆในครอบครัวของบิดา ฮาโมกับเชเคมบุตรชาย จึงออกไปที่ประตูเมือง บอกชาวเมืองว่า คนเหล่านี้เป็นมิตรกับพวกเรา ให้เขาอาศัยและค้าขายในดินแดนนี้ เพราะดินแดนนี้กว้างขวางพอให้เขาได้อยู่ ให้เรารับบุตรีของเขาเป็นภรรยาของเรา เป็นภรรยาของพวกเรา และยกบุตรีของเราให้เขา พวกเขาจะยอมอยู่เป็นชนชาติเดียวกับเรา ได้ตามข้อตกลงนี้เท่านั้น คือพวกเราที่เป็นชายทุกคนจะเข้าสุนัตเหมือนเขา ฝูงปศุสัตว์และทรัพย์สมบัติของพวกเขากับสัตว์ ใช้งานอื่นๆทั้งสิ้นของพวกเขาก็จะเป็นของเราด้วยไม่ใช่หรือ ขอแต่ให้เรายอมทำตามพวกเขา พวกเขาก็จะอยู่กับเรา ทุกคนที่ออกไปที่ประตูเมืองก็เห็นชอบกับฮาโมและเชเคม ชายทุกคนก็เข้าสุนัตคือทุกคนที่ออกไปที่ประตูเมือง พี่ชายของดีนาแก้แค้น เมื่ออยู่มาถึงวันที่3คนเหล่านั้นกำลังเจ็บอยู่บุตรชายสองคนของยาโคบชื่อสิเมโอนและเลวี เป็นพี่ชายของดีนาก็ถือดาบเข้าไปในเมือง ที่ไม่มีการป้องกันฆ่าผู้ชายในเมืองทุกคน พวกเขาฆ่าฮาโมและเชเคมบุตรชายเสียด้วยดาบและพาดีนาออกจากบ้านเชเคมไป บรรดาบุตรคนอื่นของยาโคบเข้าไปที่คนตายและปล้นเมืองนั้นเพราะคนเมืองนั้นทำลายความบริสุทธิ์ของน้องสาว พวกเขาเอาฝูงแพะแกะฝูงโคฝูงลาและข้าวของในเมืองในนาไปเอาทรัพย์สมบัติทั้งหมดไปและจับบุตรภรรยาของคนเหล่านั้นทั้งหมดไปเป็นเชลย และริบของในบ้านไปเสียทั้งสิ้นฝ่ายยาโคบจึงพูดกับสิเมโอนและเลวีว่า เจ้าทำให้พ่อเดือดร้อนโดยทำให้พ่อเป็นที่เกลียดชังของคนดินแดนนี้ คือคนคานาอันกับคนเปริสซี พ่อมี ผู้คนน้อยนักถ้าพวกนั้นรุมโจมตีพ่อก็จะทำให้พ่อและครอบครัวถูกทำลาย แต่พวกเขาตอบว่ามันจะทำกับน้องสาวเราเหมือนหญิงโสเภณีไม่ได้หรือ บทที่ 35 ยาโคบ กลับไปเบธเอล พระเจ้าตรัสแก่ยาโคบว่าลุกขึ้นไปเบธเอลและอาศัยอยู่ที่นั่นทำแท่นบูชาที่นั่นแด่พระเจ้าผู้สำแดงพระองค์แก่เจ้าเมื่อเจ้าหนีไปกับ เอซาวพี่ชายของเจ้าดังนั้นยาโคบจึงบอกครอบครัวและคนทั้งปวงที่อยู่กับท่านว่าจงทิ้งพวก พระต่างด้าวที่อยู่ท่ามกลางพระเจ้าเสียชำระตัวและเปลี่ยนเครื่องนุ่งห่ม ให้พวกเราลุกขึ้นไปเบธเอลที่นั่นข้าจะทำแท่นบูชาแด่พระเจ้าผู้ทรงตอบ ข้าในวันที่ข้ามีความทุกข์ใจและทรงอยู่กับข้าในทางที่ข้าไปนั้น คนทั้งหลายเอาพระต่างด้าวทั้งหมดที่มีอยู่กับตุ้มหู ที่หูของพวกเขามาให้ยาโคบ ยาโคบก็ฝังไว้ใต้ต้นโอ๊กที่อยู่ใกล้เมืองเชเคม เมื่อพวกเขาออกเดินทางเมืองต่างๆที่อยู่รอบข้างมีความเกรงกลัวพระเจ้าชาวเมืองจึงไม่ได้ไล่ตามบรรดาบุตรชายของยาโคบ ยาโคบมาถึงลูทคือเบธเอลซึ่งอยู่ในดินแดนคานาอันทั้งท่านและทุกคนที่อยู่กับท่านที่นั่นยาโคบสร้างแท่นบูชาไว้และเรียกสถานที่นั้นว่า เอลเบธเอล เพราะว่าที่นั่นพระเจ้าทรงสำแดงพระองค์แก่ยาโคบเมื่อท่านหนีพี่ชายไปฝ่ายเดโบราพี่เลี้ยงของนางเรเบกาก็ถึงแก่ความตายเขาฝังศพไว้ใต้ต้นโอ๊ก ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของเบธเอล เขาเรียกต้นไม้นั้นว่าอัลโลนบาคูต เมื่อยาโคบออกจากปัดดานอารัมพระเจ้าทรงสำแดงพระองค์แก่ยาโคบอีกและทรงอวยพรท่านพระเจ้าตรัสแก่ท่านว่าเจ้ามีชื่อว่ายาโคบเขาจะไม่เรียกเจ้าว่ายาโคบต่อไปเพราะชื่อของเจ้าจะเป็นอิสราเอลดังนั้นพระองค์ทรงเรียกท่านว่าอิสราเอลพระเจ้าตรัสแก่ท่านว่าเราเป็น พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ เจ้าจงเกิด ผู้คนทวีมากขึ้น ประชาชาติหนึ่งและหลายประชาชาติจะเกิดมาจากเจ้า กษัตริย์หลายองค์จะออกมาจากเจ้า ดินแดนนี้ที่เราให้แก่อับราฮัมและอิสอัค เราจะให้แก่เจ้า และเราจะให้ดินแดนนี้แก่เชื้อสายของเจ้าที่มาภายหลังเจ้า พระเจ้าเสด็จขึ้นไปจากยาโคบณที่ที่พระเจ้าตรัสแก่เขา ยาโคบก็ปักเสาไว้ที่ซึ่งพระองค์ตรัสแก่เขา เสานี้เป็นเสาหิน เขาก็เอาเครื่องดื่มบูชาเทลงบนเสาและเทน้ำมันบนนั้น ยาโคบเรียกสถานที่ที่พระเจ้าตรัสแก่ท่านว่า เบธเอล กำเนิดของเบนยามินและมรณกรรมของราเชล พวกเขาเดินทางจากเบธเอล ถึง เอฟราธา ราเชลก็เจ็บครรภ์มาก จะคลอดบุตรขณะที่นางเจ็บครรภ์มาก นางผดุงครรภ์บอกว่าอย่ากลัวท่านจะให้บุตรชายอีกคนหนึ่ง เมื่อชีวิตใกล้ดับ เพราะนางถึงแก่ความตาย นางเรียกบุตรนั้นว่าเบนโอนี แต่บิดาเรียกว่าเบนยามิน ราเชลก็สิ้นชีวิต เขาฝังศพไว้ริมทางที่จะไปเอฟราธา คือเบธเลเฮม ยาโคบเอาเสาหินปักไว้ตรงที่ฝังศพ ซึ่งเป็นเสาหินณที่ฝังศพราเชลจนทุกวันนี้ อิสราเอลก็เดินทางต่อไปอีก ไปตั้งเต็นท์อยู่เลยหอคอยชื่อออเดอร์ อยู่มาเมื่ออิสราเอลอาศัยอยู่ที่ดินแดนนั้น รูเบนไปนอนกับบิลฮาภรรยาน้อยของบิดา อิสราเอลก็รู้เรื่องนี้ ฝ่ายบุตรชายของยาโคบมี12คน บุตรชายเลอาชื่อรูเบน เป็นบุตรหัวปีของยาโคบ สิเมโอน เลวี ยูดาห์ อิสสาคา และเสบูลุน บุตรชายราเชลชื่อโยเซฟ และเบนยามิน บุตรชายบิลฮา สาวใช้ของราเชลชื่อดาน นัฟทาลี บุตรชายของสิลปาสาวใช้ของเลอา ชื่อกาดและอาเชอร์ คนเหล่านี้เป็นบุตรชายของยาโคบ ซึ่งเกิดที่ปัดดานอารัม มรณกรรมของอิสอัค ฝ่ายยาโคบกลับมาหาอิสอัคบิดาของท่านที่มัมเล คือที่ คิริยาตอาราบา คือเฮโบรน ที่อับราฮัมและอิสอัคเคยอาศัยมาก่อน อิสอัคมีอายุ 180 ปี ก็ถึงวันสุดท้ายของชีวิต ท่านสิ้นชีวิตเมื่อชราและแก่ง่อมมาก และถูกรวมไปอยู่กับบรรพบุรุษของท่าน ส่วนบุตรชายของท่านคือเอซาวและยาโคบก็นำท่านไปฝัง